คุณกำลังคิดที่จะดัดผมฟรอยด์หรือเปล่าคะ ถ้าใช่ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าการดัดผมฟรอยด์เนี่ยมันเหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ การดัดฟรอยด์นะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหมู่ดาราเกาหลีหรือว่าดาราคนไทย รวมทั้งวัยรุ่นคนไทยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวฮิปฮอปหรือว่าแนวเรเก้นะคะ ตอนนี้การดัดฟรอยด์กำลังมาแรงมากๆเลยค่ะรวมถึงตัวคุณเองด้วย คุณก็กำลังคิดที่จะไปดัดผมฟรอยด์อยู่ใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งไปดัดค่ะ ดูคลิปนี้ก่อน แล้วคุณจะรู้ว่ามันเหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า การดัดฟอยล์นะคะ หรือการ twist perm การ twist perm ก็คือการม้วนเกลียวนะคะ การดัดผมประเภทนี้นะคะ จะไม่ใช้ความร้อนในการดัดนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการดัดเย็น จะใช้ฟอยล์เป็นวัสดุในการดัดผมแทนการใช้แกนม้วนผม เวลาที่ช่างจะดัดผมนะคะ เขาจะเอาผมเนี่ยห่อลงไปในฟอยล์นะคะ แล้วก็บิดให้เป็นเกลียว ยิ่งบิดผมแน่นเท่าไหร่นะคะ เกลียวก็ยิ่งสวย อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญของช่างเลยนะคะ การดัดแบบนี้นะคะจะทำให้ผมเนี่ยเป็นลักษณะเป็นลอนเป็นเกลียวมากกว่าการดัดแบบใช้แกนม้วนผม ลักษณะเด่นของการดัดผมฟอยล์นะคะ เวลาที่คุณดัดเสร็จเนี่ยผมคุณจะดูเยอะขึ้นหนาขึ้น เพราะว่าได้ texture ที่มันฟูขึ้นมานั่นเองนะคะ การดัดลักษณะนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนผมบางนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยดูมีผมมากขึ้น จะเปลี่ยนลุคในทันทีหลังจากที่คุณดัดผมเสร็จคำเตือน ถ้าไม่ชอบผมฟู อย่าดัดฟรอยด์อย่างหนึ่งของการดัดฟรอยด์นะคะ คุณจะได้ลุคเนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละ texture อย่างเช่น วันแรกที่คุณดัดเสร็จ ถ้าคุณไม่คลี่ผมออก ผมคุณก็จะออกเป็นแนวเรเก้เรเก้นะคะ หลังจากที่คุณสระผมไปแล้วเนี่ย ผมมันก็จะคลายลอนสักหน่อยนึงเนาะ มันก็จะออกเป็นแนวฮิปฮอปฮิปฮอป แล้วพอคุณสระไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมมันก็จะฟูขึ้น ทีเนี้ยคุณได้แนวแบบเด็กเซอร์ค่ะ โอ้โห ดัดทีเดียวได้ทั้ง3ลุค คุ้มจริงๆ แล้วการดัดฟลอยเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้าง มันเหมาะกับคนที่มีผมบางนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีผมบางเนี่ย ดัดลงมาแล้วผมคุณอาจจะดูหนาขึ้น ฟูขึ้น เปลี่ยนลุคกันเลยทีเดียว ส่วนสำหรับคนที่มีผมหนาแต่อยากดัดฟลอยทำได้ไหม ทำได้ค่ะ คุณสามารถซอยผมออกสักหน่อยนะคะ เอาความบางออกสักนิดนึง เวลาที่คุณดัดฟลอยเนี่ยมันจะได้ไม่ฟูมาก แต่ถ้าคุณไม่มายชอบแบบฟูๆเซอร์ๆก็ดัดไปเลยค่ะ การเตรียมตัวก่อนดัดฟลอยนะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ขอให้คุณมีผมยาวประมาณ 4 นิ้วขึ้นไปนะคะ ผมที่คุณจะดัดไม่ควรทำสีหรือว่ากัดสีมาก่อน เพราะว่านั่นจะทำให้ผมคุณเสีย ทำให้ผมคุณช็อตได้ค่ะ ถ้าอยากจะทำสีนะคะ แนะนำให้ทำหลังจากที่คุณดัดผมเสร็จ ทิ้งไว้สัก 3 อาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยไปทำสี อันนี้จะดีกว่า แต่ผมฟรอยมาแล้วจะอยู่ได้นานไหม อันนี้จะอยู่ได้นานจนกว่าผมใหม่ของคุณจะยาวขึ้นมาเลยค่ะ หรือว่าผมที่คุณดัดมามันคลายลอนเยอะแล้ว คุณอยากจะไปดัดซ้ำอันนี้นะคะ สาขอแนะนำให้คุณปรึกษาช่างก่อนนะคะ ช่างจะดูว่าผมของคุณเนี่ยแข็งแรง พอที่จะดัดผมฟอยใหม่ได้ไหม ไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าไปดัดก่อนในขณะที่สภาพผมของคุณมันไม่พร้อมเนี่ย มันจะทำให้ผมของคุณช็อตได้ค่ะ ส่วนเรื่องการดูแลรักษาผมฟอยนะคะ หลังจากที่คุณดัดผมมาแล้ว 2 วันนะคะ ไม่แนะนำให้สระผม ไม่รัดผม ไม่เกล้าผม ไม่ใส่หมวกก็เพราะว่าในช่วงเวลานี้น้ำยาดัดผมเนี่ยกำลังทำปฏิกิริยากับเส้นผม ถ้าคุณไปทำใดๆกับเส้นผมในช่วงเวลานั้นนะมันอาจจะทำให้ลอนผมของคุณเนี่ยไม่สวยเหมือนอย่างที่ช่างทำมาจากที่ร้าน อีกอย่างหนึ่งที่สาจะแนะนำนะคะ ก็คือครีมจับลอนนี่เป็นเพื่อนแท้สำหรับคนผมดัดเลยค่ะ ถ้าคุณดัดผมมาแล้วมันฟูมันไม่เป็นทรงมันไม่เป็นลอนนะคะ ใช้ครีมจับลอนช่วยเลยค่ะ จะทำให้ผมคุณเนี่ยเป็นลอนเข้ารูปเข้าทรงมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สระผมบ่อยจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการสระผมบ่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งไปทำให้ลอนผมของคุณเนี่ยคลายลอนขึ้น แต่ถ้าไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนถูกไหมคะ ต้องสระผมบ่อยๆเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณนะคะ มันก็ต้องมีเสียบ้างได้บ้างนะคะ ถ้าสระผมบ่อย ผมก็จะคลายลอน แต่ถ้าเก็บไว้แล้วนั่นทำให้หนังศีรษะของคุณอักเสบ หรือเป็นที่มาของรังแค อันนี้ก็ไม่คุ้มนะคะ คุณก็ต้องเลือกดูนะคะ ว่าควรจะทำยังไงกับผมคุณดี อันนี้มันขึ้นอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมดัด หรือว่าการดูแลรักษาผมหยิกอยากให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้นะคะ เข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสา สารออยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี้เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ จงภูมิใจเถิดที่คุณเกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย